และช่วงนี้ได้เวลาของภูมิภาคยามเช้ากันแล้วนะคะ ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ดูข่าวภูมิภาคเช้าวันนี้คุณผู้ชมสามารถออกกำลังกายตามไปด้วยก็ได้ค่ะ โดยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดโครงการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชน Challenge Day ประจำปี 2558 ซึ่งเป็นการจัดเต้นแอโรบิกแดนซ์ มีผู้ร่วมออกกำลังกายกว่า 500 คนสำหรับมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day คือการแข่งขันมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน ซึ่งเป็นกิจกรรมแบบเดียวในโลกที่ประชาชนทุกคนในท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักกีฬาเข้าแข่งขัน โดยกำหนดให้วันพุธสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นวัน Challenge Day นานาชาติ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายอย่างน้อย 15 นาที เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย รักการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดี ส่วนที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ก็แถลงข่าวการจัดกิจกรรมการแข่งขันจักรยาน ปั่น unseen ตามโครงการชัยนาทเมืองจักรยาน ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายนนี้ ผู้ร่วมปั่นจะได้ตื่นเต้นกับการปั่นข้ามแพลูกบวบ ที่ใช้ไม้ไผ่กว่า 5,000 ลำ ในการสร้างเป็นทางข้ามสู่เกาะกลางบึงกระจับใหญ่ ที่เรียกว่าเกาะเท้าอู่ทอง ซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของคำพูด สำหรับระยะทางแบ่งออกเป็น 3 ระยะค่ะ ผู้ที่สนใจสมัครได้ที่สำนักงานจังหวัดชัยนาท ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดชัยนาท และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เสียค่าสมัคร 300 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ภาคใต้จังหวัดสตูลนะคะ ก็ได้เปิดโครงการคืนโลกสวยด้วยผักพื้นบ้าน ซึ่งมีการปล่อยคาราวานรถบรรทุกพันไม้ต่างๆ เพื่อทยอยลงพื้นที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีสมาชิกกองทุน ฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อเป็นต้นทุนในการผลิตต่อไปสำหรับโครงการดังกล่าวนั้นก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพทางการเกษตร ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ รณรงค์ปลูกไม้พันธุ์พื้นบ้านเพื่อการบริโภคและสร้างรายได้ ขณะที่เกษตรกรเองก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ แก้ไขปัญหาหนี้สิน ฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ คืนความหลากหลายของพันไม้สู่พื้นดิน ให้เกษตรกรรมนั้นประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน ต่อมาที่จังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ภายใต้ชื่อหาดทรายสวย 400 ลี้ ได้เปิดโครงการพัฒนาถนนอาหารปลอดภัย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ณ ถนนลานคนเดิน ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ในการพัฒนาสถานประกอบการจำหน่ายอาหาร ให้ได้มาตรฐานด้านของสุขาภิบาลอาหาร และเป็นการสร้างการรับรู้ถึงภาพลักษณ์ด้านบวกของบ้านเมือง ที่เชื่อมโยงความรู้สึกของนักท่องเที่ยว ให้เข้าถึงวิถีไทย ควบคู่กับการกระตุ้นให้เกิดบรรยากาศการท่องเที่ยวที่สนุกสนาน สำหรับจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้จัดประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ประจำปี ทั้งสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของใช้ภายในบ้านและเครื่องแต่งกาย โดยมีสถานศึกษาในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา อุดมศึกษา และประชาชนในจังหวัด สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวด 20 ผลงาน ซึ่งจะคัดเลือกผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เข้าร่วมประกวดและคัดเลือกในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป มาต่อกันเลยที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มีการเปิดการอบรมโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะประจำปี ณ วัดเขาดิน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-29 พฤษภาคมนี้ เพื่อปลูกฝังหลักศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ให้เป็นหลักในการพัฒนาคุณธรรม และจริยธรรมของเด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป โดยมีคุณธรรมนั้นเป็นเครื่องนำทางพร้อมทั้งส่งเสริมจิตสาธารณะ พัฒนาภาวะผู้นำและจิตสำนึกในการรับใช้เพื่อมนุษย์ตั้งแต่เยาว์วัย ฝึกเจริญสมาธิ พัฒนาความคิดสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกันให้ดำเนินชีวิตได้อย่างไม่ประมาทขาดสติ ส่วนที่จังหวัดลพบุรีนะคะนายอนุสันต์เทียนทอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะ ร่วมกันมอบทุนการศึกษา เยาวชนเรียนดี มีฐานะยากจนจำนวน 16 ราย ณ ห้องรับรองป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ศาลากลางจังหวัดลพบุรีหลังจากที่นักเรียนทั้งหมดได้ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปี 2558 ให้เข้ารับทุนในโอกาสนี้ นางอุศนีจงจิระประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะก็ยังได้ร่วมกันมอบจักรยานให้กับนักเรียนที่มารับทุนจำนวน 18 คันด้วย ปิดท้ายวันนี้กันด้วยบรรยากาศการเสวนาเผยแพร่ความรู้การร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญแก่ประชาชนพร้อมรับฟังความคิดเห็นที่ห้องประชุมยุงทองโรงเรียนชนราษฎร์อำลุงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งจัดโดยประธานกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมสภาปฏิรูปเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นการหาทางออกของประเทศสร้างความเข้าใจร่วมกันของสังคมต่อแนวทางการหาทางออกประเทศไทยซึ่งมีประชาชนจาก 11 อำเภอของจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมงานกว่า 1,500 คน